สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับสิพาเพื่อนๆนะครับ ไปเบิ่งนะครับบ้านสวนนะครับที่สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับสิพาเพื่อนๆนะครับ ไปเบิ่งนะครับบ้านสวนนะครับที่ได้เฮ็ดไว้นะครับสวนนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆย่างไปเบิ่งนะครับ อัปเดตครับเพื่อนๆไปชมกันเลยครับสำหรับที่เพื่อนๆได้เห็นได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นบ้านสวนหลังน้อยๆนะครับผมสำหรับ ออยู่สวนนะครับ นี่ก็มีไฟฟ้านะครับ มาแล้วนะครับได้ขออนุญาตขอไฟมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพายางไปเบิ่งเด้อครับเพื่อนๆโอ้นะครับตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับเพื่อนๆก็บ่ทันได้เรียบร้อยนะครับหมู่สร้างนะครับพอเพิ่นก็ที่เพิ่นรับจ้างเฮ็ดก็มาสายใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆย่างเบิ่งจักหน่อยนะครับสภาพสวนนะครับก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับเข้าหน้าแล้งก็แล้งนิดนึงนะครับแต่ก็จะมีพอได้มีดอกไม้มาเบิ่งที่ปลูกไว้นะครับโอ้เพิ่นก็จุดอ้อยนะครับที่ข้างๆเพิ่นก็จุดอ้อยนะครับนี่ก็เกือบเป็นฮอดต้นมะพร้าวเนาะยังดีนะครับเพื่อนๆเสาไฟขอจากการไฟฟ้านะครับเพื่อนๆขอไฟเกษตรนะครับขอไฟเกษตรเพิ่นมานะครับนี่ครับก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการ เฮ็ดเกษตรของ ตัวผมเองเลยนะครับเพื่อนๆก็คือบ้านสวนหลังนี้นะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็ หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็ จะต้องเข้าปรับพื้นที่นะครับ ใหม่น้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีภารกิจอีกหลายอย่างนะครับที่จะต้องเฮ็ดนะครับเพื่อนๆสำหรับคนอยากเฮ็ดเกษตรคนมีความฝันอยากเฮ็ดเกษตรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ คร่าวๆนะครับพาไปเบิ่งกันเลยครับนี่จะเป็นต้นจันไดนะครับเพื่อนๆ ต้นจันได อันนี้ก็ ลืมชื่อเลยเนาะต้นหยังเนาะที่เป็น ดอกสีเหลืองๆครับ ย่ำทิ่มใบก็สีสีเหลืองสวยเต็มต้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ทดสอบปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำจำกัดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องมาหดนะครับ เอาครับอันนี้คือ เป็นต้น ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ ก็พอได้รุ่นอยู่ แต่ก็ยังบ่ถือว่าจะได้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับ เดี๋ยวพา ขึ้นไปเบื้องบ้านกันเลยครับ อันนี้ก็ สิพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปเบื้องนะครับ ขึ้นไปเบื้องบ้านนะครับตัวบ้าน นะครับ พายางเขาไปเบื้องใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็ บ้านหลังนี้ก็จะมี เอ่อห้องนอนห้องนึงนะครับเพื่อนๆอันนี้ด้านข้างเนาะ ห้องนอนห้องนึงแล้วก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นพักผ่อนห้องนึงนะครับ เป็นบ้าน ยกสูงเฉยๆนะครับบ่แม่นบ้านสองชั้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับอันนี้ก็เป็นรถของ ทีมงานพ่อเพื่อนนะครับมาเฮ็ดนะครับ นี่ก็ เป็นลักษณะการตีไม้เนาะ
ถ้าตูพาไปยืมบันไดนี่
เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่ง ก่อสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัก ตีใส่หัวก็ได้ตา
นี่ก็
ตีใส่หัวสองอันก็ได้
ช่วงนี้ก็กำลังตีกันตกนะครับเพื่อน ตีกันตกนะครับ
คาราบาคาราบาว
ออกมาได้ไหมบอกว่า
นี่ครับตีกันตกครับ เพิ่นก็กำลังตีปิดให้นะครับ หน้าต่างก็บ่ทันได้ทาสีใหม่ครับเพื่อนๆก็เป็นหน้าต่างเก่ามา
แล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วข่อยข่อยข่อยว่าเราสิหูจัก
หน้าต่างเก่านะครับ เดี๋ยวค่อย <laughs>
ตา
เดี๋ยวค่อยทาสีนะครับตรงนี้
อันไหนบ่ดีเฮาก็สอบเอา
ของมันก็มีแต่สูงสูงเนาะสูงดีก็ยังฮอดพุ่น
ไปเบิ่งดู
ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นโซนครัวน้อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างใน
คันบ่ดีก็สอบเอาอันใดมันดีก็
อันประตูนะครับเพื่อนๆวันนี้ลมแห้ง
ไปเบิ่งโลด มากันไปเบิ่งนั่นน่ะเอามาขึ้น
ข้างในนะครับ ข้างใน ข้างในก็บ่ทันได้ทำความสะอาดครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็ จะต้อง ทาน้ำมันนะครับ ทาไม้นะครับทาแลกเกอร์ไปนะครับ
เอาสีกับปิดเนาะเอามันแน่นอน
นี่ก็บ่ทันได้ทานะครับเพื่อนๆแต่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะครับ
โอ้ต่อขาได้ดีแล้วเราก็
นี่ มื้อนี้ก็
เนี่ย
นำมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าการเฮ็ดบ้านไม้เนี่ย มีขั้นตอนหลายอย่างอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าต่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ฝีมือพ่อเพิ่น
เด็กอันสูงสูงตรงตรงนั่นไปใช้กันแน่อันผู้คอยผู้ไปผู้มาไหม
หลายคนนะครับ มาเฮ็ดนะครับ นี่ครับ
คันอันนั้นมามันก็ตีได้
เดี๋ยวไปเบิ่งโซนต่อไปครับ
เอาขึ้นมา
พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับเพื่อนๆ จากตั้งข้างนะครับ จากตั้งข้างก็จะเห็น นี่เลยครับ พอเพิ่นกำลังเฮ็ด
เก็บของออกก่อน ต้องเอาเขา
กันตกครับทางนี้ก็จะเฮ็ดบันไดเพิ่มครับ
หามันหลุดเนาะมันบ่ ขึ้นไปหยิบตะปูร่องหูนี่ปุ๊บรถ มันจังสิบ่แล่น
เดี๋ยวพาเพื่อนๆย่าง เบิ่ง จากมุมสามานะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ สาน้อยก็เคยเอาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับว่าที่ ขุดไว้นะครับขุดไว้ ตอนนี้ก็ยังพอมีน้ำอยู่ครับ แต่ก็บ่ได้เลี้ยงปลานะครับก็คือ ขุดไว้เพื่อ ที่จะ เก็บน้ำไว้นะครับไว้จะ รด ผักรดหยังนะครับแต่ว่ามีแผนในอนาคตว่าอาจจะ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่มองอีกจากมุมหนึ่งนะครับก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็
ตีใส่เหล็กหมดละ
ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจนะครับ
ทอดตัวตะเกา เนื้อคนละ
คนหัวใจเกษตรเด้อครับ ในการ พลิก ฟื้นนะครับ พลิกพื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งนะครับผืนนี้นะครับ ให้เป็นรูปเป็นร่างให้ได้นะครับ ด้วยความตั้งใจว่า จะเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับให้มันก่อเกิด ประโยชน์ขึ้นมาได้นะครับจาก พื้นดินที่เป็นขี้หิน ขี้ดินนะครับคือจั่งจั่งซี้ครับ เป็นหญ้าแหน่หญ้าเพ็กหญ้ากอใหญ่นะครับ หญ้าคอมมิวนิสต์แหน่นะครับ ให้มัน ได้ มีประโยชน์เกิดประโยชน์เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ที่จะสามารถหารายได้ได้นะครับ สำหรับ การอัปเดตบ้านสวนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ ที่ช่วยแนะนำติชมนะครับ นี่ก็ลาไปด้วยนะครับ ภาพบ้านสวนนะครับ หลังน้อยนะครับ กับสระน้ำสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับ